ครับวันนี้พบกันอีกรอบนะ วันนี้ถอดซ่อม ชุดเกียร์ CVT ของ Mitsubishi Cedia นะ ซ่อมเกียร์ออโต้ CVT Mitsubishi Cedia แล้วตอนนี้กำลังถอดชุดสมองเกียร์กัน สนใจที่จะเรียนซ่อมโมฮอนเกียร์ออโต้ก็ทักมาครับ 0815140369 อาจารย์ wisit boonsom นะครับสอนซ่อมเกียร์ออโต้
อันนี้จะออกส่วน
0815140369 ครับเกียร์ออโต้นะครับ
ปลาไป มันก็เหมือนไม่มีแค่
ก็มีสอนทั้งเกียร์ออโต้ ATF
ตัวที่เรา ใช้ก่อนใช้มันต้องยกออก
แล้วก็ตัวที่เป็น CVT นะฮะ
เป็นออก
ถ้าสนใจก็ทักมานะครับรวมทั้ง
เอาไป เริ่มใหม่
วายสายไฟนะครับวายสายไฟก็ เบนซินดีเซลสอนให้หมดครับ หรือเข้าชมได้ใน www.wiring-jz.com นะครับผม
ต่อ
หรือถ้าจะ search ก็ search คำว่าอาจารย์ wisit สอนวายสายไฟนะครับ wisit สิทธินะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ